เออ
ขอสักผ่า
กูเมาหรอแม่ฉันบ่ได้แม่ มืองานน่ะสกัดตะนอกแม่เขาแจกผ้าพื้นๆฉันบ่ได้น้ำเขาแม่
หายยังวะ
ผ้าบ้านนั้นผู้ใหญ่บ้าน
กูก็บ่ได้
ฉันบ่ได้สกัดตะนอก
กูบ่ได้ มันคืออย่างคนอันกูขนาดจะนอกเพราะว่ามึงน่ะไปเบิ่งอีหยังวะกูมันน่ะบ่ได้
แล้วเราไปเข้าไปกินอันนั้นหมูกระทะ
กูที่แปลว่าสลิวเอาได้เหรอ
เออนั่นถามอยู่บ่เก็บให้นั่งแน่ทักมาถามพี่บีอยู่เก็บไว้ของไว้ของไว้
นั่นบอกของไอ้โอ้โห
แม่นบ่
ขอไอ้นี่ขอไอ้นี่
แม่นบ่ถือ บ่อิ๋วแม่นบ่เออ นั่นทักมาบ้านเหรอ
ดูไม่ออกเลยว่าไหนคนไหนของใหญ่เท่ากันเลย
ป้าคุณดูว่ากองสามกองเรียงกัน
ซีนไม่
หมดยัง
อะไรอ่ะอุ้ยมีกระจกรถด้วยเหรอแม่ งงเวอร์มอไซค์ บนรถบัสมีกระจกมอไซค์ค่ะ
ผู้ได้ใส่แตงหนาผู้ได้ใส่
พูดแล้วไปซ่อมแต่งหนาวสารภาพมา
ศูนย์
ชิวเท่
ยอดไอ้เหี้ยจะไปจับด้วยเจงไหนสาว
ตึกก็หัว
ถึงมึงดมแบบถึงเจงไหน
บัวเจเพชรนี่เอาเจเพชรนี่
เป็นแต่แซ่น่ะกินแก่เมื่อยแต่สู
เดี๋ยว
นี่เจ้าของเยอะเก็บ
เอาซูคือมาคือของชายแท้แท้
ขออีต่อ
รถชะนีเด้รถชะนีตอนเมียเก่งในชายแท้
เขามิวมิว
มิวมิว
มิว
มิวมิวเมืองวาลินบ่ เอาสูสาดสาดแหม
ทึกใจ
อีสานหลายหลาย
น้องจะดิวช้อปปิ้งอีกหนึ่งตัว เจต้า เก๋วะ เหมือนเก๋วะ
ผู้ชอบปะผู้ที่ชอบแบบเพื่อนขา
ฉันเกลียดแต่อันนั้นรถผู้หญิงที่พี่เก่งได้ชายแทนนี่แหม
แล้วคนที่ขายเขาอี
กูแม่แคนเสิร์ตตอนนี้หล่นเฮือนแล้ว
กระซัง
มันยังบ่มีกับบ่มีบ่มีเด้อ
เสือกูจะเอามาขายมือสองก็ไม่เป็นผ่าหลายหลาย
ของอีโนตเนี่ยเลยนี่น้องข่าวสูงๆแม่นบ่
จาก
ของอีโนตเนี่ยเลยเนี่ยเป็นจังซี่นี่
ชั้นเดียวเกือบ บ่รู้เอ้า
ไม่หรือเก้าเนี่ย
เกาอยู่เอ้ยไม่
โอ้ยช้อปปิ้งมาเป็นดอกเดือกรองทองเสือใหญ่ไส้ทอง
สับปริญญาตรีเนาะ
เยอะ
บ่ ครูโรงเรียนอนุบาลคุณเด็ก
รถเบอร์
ครูธุรการครูธุรการ
เบอร์44
อีถึกยาใส่ถึกปัดของผู้ใดน่ะของอีท้องแหล่สินะอีซาร่าน้องซาร่าสตาว นักร้องสาวเสียงเหมือนยาคารา
น้องซาร่า
หมดยังแอด
กูใส่ไม่กี่ครั้งเองนะแต่คุณเนี่ย
นี่น้ำสูง น้ำเย็น
ไปเอาไปขอเทียนกัน ในขณะคุณฟอนเสิร์ฟที่นั่งเมื่อมันบอกพูดอีกเบิร์ด เอาไว้อย่างกับเดิมกลัว
บัตรขั้นนี้ไม่ได้สูตรฟอนเสิร์ฟ
แล้วก็ได้ก็ต่อไป
เอาขึ้นได้แบบมันมีดีกว่าถึงได้เอา ขึ้นได้
บอกเต็มอยู่
ไปอยู่ไทยคิดอยู่
เข้าไปดูนะคะ เข้ามาดูนะคะมันคือความจริง
แล้วบริติดตามฉันดอก
แม่ใบ เราเอฟครีมอาบน้ำนะ Secret Blossom วิตามินอาบน้ำแคส ไฮยูรอนวิตามิน C and E เจอแม่เลย
อ่ะก็แถม
แถมมาลง
ฮัลโหลอีสันอี
แล้วก็แม่เป็นค่ะ
อีตัง
แม่เป็น
โอ้ยตังโอ้ยตัง
เอาเหรอ
ดูของพระเอกตังศิลวิทย์นะครับพัดลม
แม่เป็น
ตอนลงมาเอก
ดูพระเอก ดูพัดลมพระเอก เขาไม่ได้เต้นร่อนแต่ละเทือนดิพัดกับอะไรมันผ่าจะเล่นนั่นไหมหมุนเขากันกับพัดลม
อะไรเนี่ย
เมดิว
เนี่ยมัน
ชอบ
อันนี้มันได้แกะอยู่ลงทีแม่
สาวชอบปิ่งของมือสอง
แม่ มันอันนี้มันได้แกะอยู่มือหนึ่งมือหนึ่ง
แม่ใส่ได้ด้วยนี่แม่
พูดอะไรเนี่ยพูดตัวใหญ่เนี่ย
โอ้ยชอบ
ผมตักผ่าแม่กระชอบเลยเนี่ยแม่ขาดอยู่
ช่วงเอฟของเอฟของสุดฤทธิ์
เส้นเดียวขอเขาทั้งไอ้สุดดู
ซาร่าเยอะขอเด้อ ตัวไม่ได้ใส่หรอก
อันนี้ถือว่าบอกแล้วนะ
บอกกันได้สิ
ถามมามาที่หลัง
อันนี้ใหญ่เบานะคะ
เอาไม่ดีเลย ดีเลย
อันนี้มันไม่ได้ใส่อยู่เอาไห่นอกนะ
พี่หอดยาสีปาก เลียหูมาก
แต่ว่าอันนี้ครีมอาบน้ำนี่น้องซะเดียวเร็ว
หยอดแป้งหยอดแป้งแบบว่าได้ใส่ไหม
กูสร้างมาชอบชอบชอบ
ปักกูเป็นลูกบอลเล่
นี่กระสิมุน
อันนี้แม่บ้านชอบดังล่ามันมือสีโพด
ก็ผู้ใด
ถือหมอนลูกเป็นกระตาหักอยู่เลย โอ้
อีเบนอีรถเบน
ผ่าห่ม
ผมอย่าเอาผมเถอะเว้ย
คือผ่าห่มโดนนี่มันจะเข้าฤดูหนาวด้วยแม่
อีเบน
เขาต้องซื้อไว้ได้แม่
เพราะว่า
ไอ้พงไอ้ที่มาใหม่นั่นไหม
เนาะเอาคุณอ่านมา
เขาเรียกฉันปิดเนี่ย
เออคนละ
สุดแล้วถามมาผมเอาไปเดี๋ยวแล้วผมเอาไปขึ้นรถปีฤดูกาลมันสิบ่โปะ
ก็แค่เปิด
โอ้แมน
นอนทางไหน
เอาไปเปลี่ยน เอาไปเปลี่ยนอันนี้
รถเบนซ์อันนี้ขอนะกับถือโบราณ จะเอาไว้ไปนอนเวนโอเคนะเอ๊ะ
เมื่อของเอฟได้
ลิกลักกูมาของใครค่ะเอ็มนะคะ
คนของไม่คุ้มบ่
บ่ตั้งชั้น
เอาเดี๋ยวเอฟอะไรของเขา
ลิกลักกูมานะคะเอ็มนะคะของใครไม่รู้